สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ทักทายค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ พามานาข้าวอีกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศนาข้าวแม่ Nong Wray นะคะ นี่บันทึกไว้เลยนะคะ วันนี้ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นอนราบเป็นราบกลองแล้วนะคะ ทุกคนคะนี่นะคะ อาจจะใช้คำผิดนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ได้แวะเวียนเข้ามานาข้าวอีกแล้วนะคะ นาข้าวเรานะคะ ทุกคนดูสิคะ นอนราบไปกับน้ำแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็แล้วต้องเราต้องรีบหารถมาเกี่ยวกันแล้วค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูด้านในกันเนาะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนคะอีกฝั่งทางด้านนะคะของถนนเข้าเข้านานะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะ ทางนี้ก็ราบไปเลยนะคะ เม็ดข้าวก็อยู่ในน้ำด้วยค่ะทุกคน โอ้ยนะคะไวมากค่ะทุกคนสุกไวมากๆเลยนะคะ เราต้องหารถเกี่ยวแล้วนะคะ และวันนี้ก็แม่น้องก็จะพยายาม ไปหารถเกี่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ลงเกี่ยวข้าวของเรานะคะ ทุกคนปล่อยไว้ ต่อไปไม่ได้แล้วนะคะนี่นะคะ เพราะว่าก็สุกมากแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อวานก็มีฝนตกมาด้วยในช่วงเย็นนะคะ ทุกคน นาใกล้ๆแถวๆนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็มีเกี่ยวข้าวด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ารถเขาจะว่างเกี่ยวให้เราไหมนะคะ ทุกคน ก็จะพยายามหาถ้ามีได้ของวันนี้ก็จะเกี่ยววันนี้เลยนะคะ หรือว่าจะได้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเกี่ยวเลยนะคะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าลดน้อยลงจากครั้งที่แล้วแล้วนะคะ พอตอนนี้พอน้ำเริ่มลดนะคะ ข้าวเราก็ นอนเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ นาที่แบบว่าเห็นตั้งๆอยู่นะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็ข้าวเป็นสีเหลืองทองทั่วแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขนาดเนี่ยค่ะ ที่อยู่บนถนนเข้านาของเรานะคะนี่ค่ะ ข้าวก็ รวงประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนี่ สุกกันแล้วนะคะ ทุกคนสุกกันแล้วนะคะ เตรียมจะเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ ทุกคนเริ่มจะหารถเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะ สุกกรอบแล้วด้วยนะคะ ทุกคนดูไปแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่เมื่อวานเขาโดนฝนกันนะคะ ทุกคน ฝนตกมานะคะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ เหลืองทั่วเลยนะคะ ต้องเกี่ยวแล้วค่ะ ทุกคนต้องเกี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็มีบริเวณที่บางหลายๆที่นะคะ ก็จะล้มนะคะ แล้วก็นอนราบไปแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพยายามไปหารถเกี่ยวแล้วค่ะ ทุกคนคะ พอตอนนี้ก็ของหลายๆท่านนี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เขาก็เริ่มหารถแล้วก็จองคิวกันแล้วค่ะ ทุกคน เราเองนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้กับเขาไหมนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูด้านในกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปดูมะกอกของเราด้วยนะ ว่าสุกแล้วหรือยังนะคะ ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานว่าจะออกมาดูนะคะ แต่ก็คือไม่สะดวกนะคะ เมื่อเช้านี้คุณตาบอกว่าเมื่อไรจะเกี่ยวว่างั้นนะคะ อ่าสุกมากแล้วนะคะ เอาไปดูไปดูว่างั้นนะคะ แกว่าอย่างนั้นนะคะ เราก็ตามมานะคะ เพราะว่าเมื่อวานกะจะมาดูแล้ว แต่เราไม่ว่างมาค่ะทุกคน วันนี้เราว่างมาแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เราคงต้องเกี่ยวกันแล้วนะคะ ทุกคน บริเวณนี้ก็จะล้มตลอดนะคะ ทุกปีนะคะ ล้มตลอดเลยตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใต้ต้นมะกอกด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูมะกอกของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวดูมุมตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นผลมะกอกไหมเนาะ น่าจะไม่เห็นนะคะ ทุกคนน่าจะไม่ชัดค่ะ มาดูทางนี้บ้าง เนี่ยค่ะ พี่ๆพอจะเห็นกันไหมนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกค่ะทุกคน ยังไม่สุกแล้วก็ยังไม่มีร่วงหล่นลงมานะคะ ทุกคนคะ ก็คงอีกต้องสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำในสระเราบ้างนะคะ เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ อ่าครั้งนี้น้ำในสระเราก็มีลดลงอยู่บ้างค่ะทุกคน ไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้วที่แม่น้องมานะคะ ครั้งที่แล้วแม่น้องมาเนี่ย น้ำสระน้ำเยอะมากนะคะ เยอะจนจนน่ากลัวค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มลดลงมาบ้างแล้วนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะหารถเกี่ยวเลยค่ะทุกคน จะพยายามดูนะคะ พี่ๆเขาที่ มีรถเกี่ยวข้าวนะคะ ว่าเขาจะว่างมาให้เราไหมนะคะ ทุกคนเนาะ ขนาดตอนนี้ ของท่านอื่นๆอยู่ใกล้ๆแม่น้องก็เริ่มสุกกันแล้วนะคะ ข้าวเนาะ เพราะว่าตามจริงแล้วของแม่น้องนี่เหลืองมาก่อนเขาเลยนะคะ แต่แล้วเราก็จะได้ กลายเป็นกลิแบบเกี่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนไวมากๆ เนี่ยค่ะ ถ้าจากฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะ เหลืองอารามเต็มท้องทุ่งแล้วค่ะ ทางนี้ก็ล้มแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ล้มล้มกันเลยค่ะ ทุกคนล้มกันเยอะเลย ยิ่งตรงไหนที่งามๆนะคะ ทุกคนก็ยิ่งจะล้มไปใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ อุ้ยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ทุกคน แต่ข้าวเราก็ คือ ล้มเยอะนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีบางช่วงที่ล้มเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นาน ข้าวเราก็จะยิ่งสุกกรอบไปใหญ่นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็จะล้มมากขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งที่งามๆฝั่งนี้ก็ล้มเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ทางนี้น้ำไหลก็ มีนิดหน่อยค่ะทุกคนไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่ชายแม่น้องก็ปล่อยน้ำออกไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะมีไหลเข้ามาแต่ว่ามีไหลออกไปก็เลยทำให้ปริมาณน้ำก็เริ่มลดน้อยลงบ้างแล้วนะคะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะ ก่อนจะมาเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวจะพยายามหารถเกี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยววันไหนพร้อมเกี่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะคะ ทุกคนคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกคนคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ